หุงข้าวอย่างไรทำให้แคลอรี่ลดลง ทำให้ดัชนีน้ำตาลต่ำลง ขั้นตอนที่ 1 ซาวข้าวด้วยน้ำสะอาด ขั้นตอนที่ 2 เติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น คลุกเคล้าให้ทั่วข้าว ขั้นตอนที่ 3 เติมน้ำสะอาดในระดับเหมาะสมสำหรับหุงข้าว ขั้นตอนที่ 4 เมื่อข้าวสุกทิ้งไว้ให้เย็น แล้วนำไปแช่ในตู้เย็นต่ออีก 12 ชั่วโมง ขั้นตอนที่ 5 นำข้าวที่ผ่านการแช่เย็น 12 ชั่วโมงมาอุ่นก่อนการบริโภค แมนเนเจอร์ ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต